คลิปนี้เนี่ยพี่ก็จะมาแก้ไขปัญหาน้ำมันหนานะของหัวฉีด ก็ตอนนี้รถพี่เนี่ยเป็นลูก57นะครับชักเดิมวาล์ว28 24เดือนเนี่ย28นะครับ หัวฉีดตอนนี้ก็ใส่เป็นของ PCX 150อยู่
ตอนนี้เนี่ยมันมีอาการติดนะ
ก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็คลิปนี้เนี่ย พี่ก็จะมาแก้ไขปัญหาน้ำมันหนานะของหัวฉีด ก็ตอนนี้เนี่ยรถพี่เนี่ยเป็นลูก57นะครับชักเดิมวาล์ว28 24เรือนเนี่ย28นะครับ หัวฉีดตอนนี้เนี่ยก็ใส่เป็นของ PCX 150 อยู่ ก็ตอนนี้เนี่ยมันมีอาการติดนะ ก็ใส่ไปตอนแรกๆเนี่ยมันยังไม่มีอาการนะหัวฉีดของ PCX เนี่ย6รู G เนี่ย มันยังไม่มีอาการ มันมีอาการเอาหลังๆนะเพื่อนๆ แล้วก็คลิปที่แล้วเนี่ยที่พี่เปลี่ยนปั๊มติ๊กไปเนี่ย มันยิ่งหนาไปใหญ่เลยนะ เพราะว่าน้ำมันเนี่ยมันเดินดีขึ้น พี่ก็เลยจะมาแก้ปัญหาโดยการ ลดหัวฉีดลงมา1เบอร์นะ ก็จาก6รู G เนี่ยเหลือเป็น6รู J นะครับ อันนี้ก็เป็นของคลิก125นะ ก็พี่ใช้หุ่นที่แล้วเนี่ย มันก็ขับได้อยู่นะ เขาจะเขียนบอกอยู่6รู J เป็นของคลิก125หัวฉีดเนี่ยพวกหัวฉีดเนี่ยตั้งงบไปเลยนะประมาณไม่เกิน500ถ้าของคลิก125ของ PCX อะไรเนี่ยไม่เกิน500นะเพื่อนๆหรือถ้ารถใครติดหนาเนี่ยพากล่อง ไปจูนได้นะไปปรับแต่ง ถ้ามันหนาไปเนี่ยเขาก็จะจูนให้มันบางลงนะถ้ามันพอดีกับอากาศนะก็ค่าจูนเนี่ยน่าจะประมาณ 1,000 นะแต่ว่าพี่ไม่มีตังค์อยู่ตอนนี้เนี่ย พี่ก็เลยจะมาเปลี่ยนเป็น6รู J ไปก่อน ส่วนใครไม่รู้เนี่ยว่าอาการหนาเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวพี่จะขึ้นคลิปให้ดูนะว่ามันจะวิ่งยังไง พี่ก็บอกเลยว่าโคตรหนา ก็บวกกับปั๊มติ๊กเนี่ย7 บาร์ไปด้วย เพิ่งเปลี่ยนไป มันก็เลยทำให้หนาหนักขึ้นไปอีก ก็พี่เปลี่ยนปั๊มติ๊กไปเนี่ยแล้วก็ใส่หัวฉีดตัวนี้เนี่ยมันอาจจะมาดีขึ้นนะเพื่อนๆเพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ย ปั๊มติ๊กเดิมอยู่ ตอนนี้เปลี่ยนเป็น7 บาร์ ก็หัวฉีดรถหัวฉีดเนี่ยไม่เหมือนคาบูนะถ้าคาบูเนี่ยเขาจะเปลี่ยนนุ่มหนูกันใช่ไหมมันจะมีเบอร์นุ่มหนูนะแต่ว่าถ้าหัวฉีดเนี่ยถ้ามันติดหนาเนี่ยให้ พาไปปรับจูนนะสำหรับรถทำเครื่องเนี่ยถ้าอยากให้มันขับดีๆเนี่ยเราควรไปปรับจูนนะเพื่อนๆโอเคเพื่อนๆนั้นเราไปเปลี่ยนหัวฉีดกันเลยนะครับแล้วก็มาดูนะว่ามันจะหายไหมอาการหนาที่พี่ ขับอยู่เนี่ย มันจะขับปกติไหมครับไป
2 hours later. Nope.
สำหรับใครที่เปลี่ยนไม่เป็นเนี่ยเดี๋ยวพี่จะมาสอนนะครับก็ให้ถอดน็อตตรงนี้2ตัวนะไอ้กาบข้างมันเนี่ย แล้วก็ทำการสอดนิ้วเนี่ยเข้าไป เพื่อนๆเนี่ยจะเห็นมันแบบว่ามันจะเป็นตะขอเกี่ยวกับไอ้ชุดสีตัวนี้อยู่ ทำการดึงขึ้นนะ นี่มันจะเป็นตะขออยู่ เกี่ยวกับพวกนี้ แล้วก็ให้เพื่อนๆเนี่ยถอดปลั๊กตรงนี้นะมันมีปลั๊กหัวฉีดอยู่ กดแล้วก็ทำการดึงแล้วก็มีน็อตเบอร์10นะ เบอร์10ตัวผู้กับตัวเมีย นี่เบอร์10แล้วก็ให้เราเนี่ยดึงปลั๊กหัวฉีดเนี่ยขึ้นมาจากไอ้คอรีดเลยนะพอมันออกมาอย่างนี้แล้วเนี่ยให้เราเนี่ยดึง เจ้าหัวฉีดเนี่ย ออกมาได้เลยนะเพื่อนๆแล้วก็ทำการเสียบหัวใหม่เนี่ยเข้าไปได้เลยครับ ทำการเสียบกลับไปที่เดิมเลย เราก็ทำการเปลี่ยนหัวฉีดเนี่ยของ6รูจีเนี่ยเข้าไปเป็นเสร็จเรียบร้อยนะ แล้วก็อย่าลืมเสียบปลั๊กนะเพื่อนๆจะหายไหมเนาะอาการหนาเนี่ย เดี๋ยวข้ามไปตอนที่อยู่บนถนนเลยครับ โอเคครับเพื่อนๆเห็นไหมพอเราเปลี่ยนไปเนี่ยวิ่งดีเลยเพื่อนๆไม่มีแล้วนะอาการติดหนาเนี่ย ก็ บางครั้งเนี่ยหัวฉีดใหญ่เนี่ยก็ไม่ดีเสมอไปนะเพื่อนๆหัวฉีดเนี่ยรถหัวฉีดเนี่ยเราต้อง รถหัวฉีดเนี่ยถ้าให้ดีเนี่ยเวลาเราทำเครื่องอะไรไปเนี่ย เอาไป remap นะเอากล่องเนี่ยไป remap ไปจูนเก็บน้ำมันนะเพื่อนๆถ้ามันหนาไปเนี่ยบางทีเนี่ยเขาก็จะลดน้ำมันให้แต่ว่าถ้ามันบางไปเนี่ยก็อาจจะเพิ่มหัวฉีดนะเพื่อนๆอาจจะพาไป remap เนี่ยมันก็วิ่งดีขึ้นไปอีกก็พี่อยากจะพาไป remap ด้วยนะแต่ว่าไม่มีตังค์ติดอยู่ที่ไม่มีตังค์ ลูก57เนี่ยให้ดีเนี่ยก็6รูจีนะ ที่เขาตั้งกันไว้เนี่ยก็เป็น6รูจีเขาจะบอกมาเลยนะว่าหัวฉีดนั้นเบอร์นั้นเนี่ยมันกี่ซีซีก็6รูจีเนี่ยก็อยู่ที่150ซีซีนะแต่ว่าถ้าเป็นของคลิก125เนี่ยก็อยู่ที่125ซีซี อาการติดหนาเนี่ยก็อยู่ที่รถด้วยนะเพื่อนๆเวลาเราเซตฝาไปเนี่ย ทางเดินอากาศเข้าก็เวลาอากาศเข้าไป ผสมกับน้ำมันเนี่ยมันจะเผาไหม้ดีขนาดไหนเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับ เราเซตนะ นี่เดี๋ยวมาเบิ้ลให้ฟัง ก็เป็นท่ออัวราชบุรีนะ แต่ว่าพี่พาไปพาใหม่ เดินเบาเนี่ยเดี๋ยวมาตั้งใหม่นะเพื่อนๆมันสโลว์ไม่ค่อยอยู่ตอนนี้นะ น้ำมันที่พี่ใช้เนี่ยเป็นน้ำมัน E20 นะ นี่สีมันจะออกคล้ายๆเหมือนสีโค้กนะเพื่อนๆแต่ว่าถ้าอยู่ในสายเนี่ยมันเหลืองๆแล้ว โอเคเพื่อนๆคลิปนี้เนี่ยก็จะประมาณนี้ก็เมื่อกี้เนี่ยไปลองให้เพื่อนๆดูเนี่ยแป๊บเดียวฝนตกเสียก่อนนะรีบกลับเข้าบ้านนะไม่งั้นเปียก ถ้าใครอาการรถติดหนาเนี่ยก็แก้ อาการเหมือนพี่ก็ได้นะพี่ก็จะเปลี่ยนหัวฉีดนะครับแต่ว่าถ้าใครไม่อยากไปซื้อหัวฉีดมาใส่เนี่ย ให้พากล่องไป remap ไปจูนใหม่ ก็ราคาเนี่ยประมาณ 1,000 ได้เพื่อนๆเลขกลมๆ 1,000 ได้ พี่ก็อยากไป remap อยู่เหมือนกันแต่ว่าพูดถึงลูก57เนี่ยให้สวยนะหัวฉีดเนี่ยใช้สัก6รูจีเนี่ยถูกแล้วนะแต่ว่ารถพี่เนี่ยมันติดหนา มันหนาไปนะ6รูจีเนี่ยตอนแรกเนี่ยพี่ก็สงสัยนะตอนแรกเนี่ยพี่ ใส่ตอนที่พี่ใส่เล็กๆเลยนะตอนเล็กๆใส่เนี่ยมันไม่มีอาการเลยนะเพื่อนๆมันขับดีอยู่แต่ว่าพอขับไปสักพักเนี่ย ประมาณสักเดือนนึงได้มันมีอาการติดหนาขึ้นมาพี่ก็งงนะแล้วทีนี้พี่ก็ทำการเปลี่ยนปั๊มติ๊ก7 บาร์ไป ติดหนาพ้นเพื่อนๆว่าแรงดันเนี่ยมันดีขึ้น โอเคเพื่อนๆคลิปนี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรมากนะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้พี่ด้วยนะสำหรับคลิปนี้พี่ก็ขอจบคลิปนะครับ